โอ้ยกูป๊อกแปดว่ะโหแดกเรียบสิครับ
โห นี่พวกนายสุมหัวทำอะไรกันเนี่ย
กูป๊อกเก้าเว้ย
นี่พวกนายเล่นไพ่เหรอ ทำท่าวัยรุ่น Y2K หน่อยสิ
เฮ้ย
เรียบร้อย
นี่ขวัญ เธอทำอะไรเนี่ยเธอติดหนี้เรา 3,000 อยู่นะ
นี่ที่ฉันติดค้างนายเนี่ยถือว่าหายกันนะฉันช่วยนายหารชื่อตั้ง2 รอบ ชอบแกล้งฉันมากใช่ไหม ได้งั้นเดี๋ยวฉันจะเอานายไปพบอาจารย์แล้วฉันจะบอกให้อาจารย์ฝึกอบรมเนี่ยไม่ให้นายผ่าน
นี่ขวัญทำบ้าอะไรของเธอเนี่ย
วันนี้เนี่ยร้อนจังเลยเนาะ อยากดื่มอะไรเย็นๆจังเลยอะ อร่อยจังเลยอ่ะ
ถ้าเกิดว่าอยากกินเนี่ยก็นวดสิเนี่ยนวดแบบ เอานวดให้ดีๆเลยนะ แล้วทำไมพี่ต่อต้องไม่นวดให้ขวัญด้วยอ่ะ
นาย ฉันอยากกินอมยิ้มอ่ะนายไปซื้อให้หน่อยสิ เออซื้อมาเผื่อเพื่อนๆด้วยนะ
นี่คุณ มันจะมากเกินไปแล้วนะ คุณดูอากาศข้างนอกสิร้อนก็ร้อน
ก็ได้ ดูสิรูปนายรูปนี้เนี่ยหล่อจังเลยเนาะ ฉันเอาไปโพสต์ในกลุ่มนี้
ก็ได้ครับแม่ทุนหัว
นี่ขวัญ อย่าทำอะไรเกินหน้าเกินตาสิ อิจฉานะ
ใช่
อย่างเงี้ยน่าให้อภัยหน่อย
แกเนาะ
อร่อยจัง
ไม่เอาอ่ะ ลูกมันของเด็กผมไม่กินหรอก
นี่นายหาว่าฉันเป็นเด็กเหรอ
นายเป็นต่อ
ครับ
นี่ในห้องเรานี่มีชื่อเป็นต่อสองคนเลยเหรอ มานั่งมา
อาหารเช้าของคุณ
เฮ้ยดูดีมีขนมด้วยอ่ะ มีโยเกิร์ตด้วยหูน่ากินมากเลยอ่ะหู
นี่ทุกคนเงียบ นี่มันห้องอบรมนะ ทุกคนเงียบ
ผมมีเรื่องจำแจ้งให้ทุกคนทราบ ผมได้ข่าวมาว่า มีคนเอาผมกับขวัญไปเล่าเสียหาย ใช่ครับ ทุกอย่างมันคือความจริง จุดประสงค์ผมเนี่ย ไม่ได้อยากจะเป็นนายหน้าขายประกันอะไรหรอกนะครับ ผมมาตามจีบขวัญต่างหากล่ะ ขวัญ ผมชอบคุณนะ ผมไม่รู้หรอกนะครับ ว่าคุณจะชอบผมหรือเปล่า เป็นแฟนกับผมนะครับ
เป็นเลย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 
ขวัญ ต่อไปนี้คุณไม่ต้องเสียเวลามาอบรมแล้วนะ
นี่นายเป็นต่อ
บริษัทนี้ เป็นบริษัทในเครือพ่อของผม เพราะฉะนั้นเนี่ย ขวัญ ต่อไปนี้ คุณไม่ต้องมาทำงานแล้วนะ คุณไปเป็นคุณนายอยู่บ้านเฉยๆดีกว่า ผมจะเป็นคนดูแลคุณเอง แต่งงานกับผมนะครับ